อืม มันเป็นยังไงครับวันนี้
อืม
อืมสนุกใช่ไหมครับวันนี้อืม
สรุปไว้ให้แล้วไงไอ้ อืม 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 โอ้โหพูดยาวซะด้วย
อ๋ออย่างนั้นมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
พูดยาวด้วยอืมอืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เออคุณปู่เลี้ยงสนุกใช่ไหมครับวันนี้อืม
อืม
ชอบให้คุณปู่กล่อมใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก
จ้าคุกกี้
ใช่ไหมครับ
คุกกี้ กี้ กี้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 
อืมขอบคุณคุณปู่ยังวันนี้คุณปู่ร้องเพลงให้ฟังโหลหนึ่งอืม
อู้
อืม ขอบคุณยังครับ
อู้